สวัสดีครับพ่อรีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาตามในทางเลขรวมน้อยพ่อรีเนาะกับชุดเจาะนะครับ ท่ามบรรยากาศฝนตกเนาะนะครับ
ตกตลอด
อากาศดีจังหน่อยมื้อนี้นะเย็นสบาย ก็มาเบิ่งผลงานพ่อรีคือเก่าล่ะนะครับ ว่ามีตัวใดเข้าตัวใดหลุดเนาะนะครับ ผลงานก็มีให้ชมตลอดนะ ผลมาฟ้าก็จะเห็นผลงานดอกมา <laughs> วาดผลศาสตร์โอ้ยบ่ได้วงให้เลยนะครับ ว่าเขาตัวใดเนาะ เอาโชว์เลยพอลี่มีตัวใดเขาเนี่ยครับ
ร่วมน้อยนะครับเด้อ
ชุดรวมน้อยนะครับ ก็มี18เนาะพอลี่เนาะ
ครับ
18 86เนาะ34แล้วก็29นะครับ แต่พอชุดรวมนี่4ตัวแล้วเด้อนะครับ
ที่ครู
สี่อย่างแล้วนะครับเฉพาะรวมเนี่ยนะครับ ผู้ใดติดตามชุดรวมน้อยพอลี่คงโชคหมานเนาะ มื้อนี้ก็สิมี เอา4ตัวลาวพัฒนา มาฝากนำ
ค่ะ
ลาว4ตัวนะครับลงในฮานอยเลย
เขาโชว์แต่มันเข้าเนาะ มันคงบ่
เออ
ไปยุ่งยากในสมองเพิ่น
เอานะครับ เอาเพราะว่ามันมีอะไรเขาเนี่ยนะครับ
ไอ้พิเศษเด้อครับเด้อพญาลีจับบ่ได้พญาลีก็เคยบอกอยู่ดอกว่าให้จับเด้อตัวนี้น้อย
ครับ กาซิมีเนาะ ชุดพิเศษเด่นซีเขานะครับ เรียกว่า994เพราะนี่เป็น6เนาะบ่ได้กลับหัวเนาะ
ครับ
พี่น้องกำลังพิจารณาเอาเด้อนะครับโอ้แต่เป็น9เด้อโก้เลยตัวนี้
ครับ
นะครับก็ลองเบิ่งหามามัก6ก็เป็น9ก็ได้เนาะพอลี่เนาะเพราะมันเป็นตัวซ้ำตัวเดียวกัน
ครับผมครับผม
ส่วนปกตินะครับ กาสิมี บ่เข้าเนาะพอลี่เนาะ
ครับ
ปกติบ่เข้าเด้อนะเอ้า คือมีอยู่เดี๋ยวบ่เข้าใจ
625
โอ้มันออกนี่เนาะ4392เนาะโอ้ เอาบัดนี้ ชุด VIP นะครับพอที่จับบ่ได้เนาะแต่ว่าจับเองไม่ใช่ได้3ตัว
ครับ
625นะครับกับ25นะครับพอที่จับบ่เข้าเอาไปจับพี่น้อง ก็ย้ำดูดอกว่า3ตัวพอลี่มาดูแต่ว่าให้จับเอาเองเพื่อได้3ตัวเนาะ
ครับครับ ชุดนี้แหละชุดยอดนิยมมันมากมากดี
เอาเบิ่งดีๆพี่น้อง จำมาจังหน่อยนะพอลี่เออเบิ่งไกลๆด้วยนะเป็นใน VIP เนี่ยมันคือเขา3ตัวดีแท้ งูวาดกับเขาว่าแม่นบ่
แม่น
นะครับ สำหรับพี่น้องเนาะเขา3ตัวเนาะ บ่ได้จับให้บ่ได้เนาะนะครับ พี่น้องผู้ใดมาก็สามารถจับเองในตัวแดงเด้อนะครับ เอามาเบิ่งมื้อนี้พี่น้องนะครับ ชุดนะครับชุดรวมน้อยนะ
ชุดรวมน้อย
ชุดรวมน้อยนี่จะเข้าดีนะครับให้มื้อใดตรงกับ
ครับนั้น
วันลาวพัฒนาออก
ครับ
มันจะออกนำ
แม่มันสิออกนำ
ทุกครั้งเลย โดนๆจะหลุดเทื่อนึง
นะครับลองเบิ่งอีกมื้อนี้
บ่เสียพิสูจน์นำกันเอาเบิ่งครับผม แทนแทนแทนมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
นั่นแล้วอันพี่น้องเราค่อย
โอ้เข้ากันปัญหาพี่น้องนะครับ ประมาณนี้เด้อนะครับลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาดนะครับ2978พอลี่จับให้2798แล้วก็2897เนาะนะครับ ส่วนพิเศษปกติ VIP นะครับ ก็มี2013ตัดให้01 23 03แล้วก็21เด้อนะครับสำหรับในทางชุดรวมนอยพอดีนะครับก็สามารถเข้าลาวพัฒนานำได้เด้อครับชุดนี้นะส่วนใหญ่พอดีจะเอาชุดบนซื้อลาวพัฒนาบ่
แม่นครับแม่นครับ
ก็สิมี27 98 28 97สามารถซื้อ ลาวพัฒนาได้เด้อนะครับ นะครับ
มาคิดเบิ่งแล้วแถวบนนี่สิเป็นการวางลาวพัฒนาหลายกว่า
ก็สิหลายกว่าแต่ว่าบางครั้งก็ลงล่างอยู่
ครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่เป็นบน
แม่นอันนี้สิแม่นของพวกไอ้ เกี่ยวกับฮานอยคิดว่า
ครับผม
มาไล่เบิ่งแล้วก็ได้ออก
เข้ากันปานห่าน
เอาออกสู่สายตาให้แล้ว
เออ นี่เห็นไหม สามตัวห่อกันนั่นมัน โรงเรียนเบอร์โรงเรียนไหม
แม่นบ่
เออหมู่สองนั่นวะ
แม่นหมู่สอง
เขาบอกกันหมู่สอง เออนะครับเนาะ อ่ะไปเบิ่งต่อชุดเจาะพอดีเด้อนะครับ
ชุดเจาะ
อ่ะ
ลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาด
มันเห็นว่ามันถือไปเห็นเนาะ
อ๋อบ่เห็น
เห็นบ่
มันถือไปเห็นผมมาลอยอ่านเด้อนะครับ
ส่องหาเอา
เออ
เดี๋ยวสิส่องเอา
ต้องเอาเด้อเอามาเลยอ่านแทนเด้อนะไปถือเพิ่นไปเห็นมันนี้ฝนสาดเพิ่นเลยหลบในกันหน่อย ลาสตาร์982เด่นหนึ่งนะครับจับ8019 2199ด้วยครับเฉพาะเกียรติ137เด่น6ด้วยนะครับ จับ81 76 83 84เฉพาะเอกชาตินะครับ709นะครับจับเด่น9จับให้กับ44 97 40 43ครับประมาณนี้เด้อครับสำหรับเลขชุดลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาดแคปหน้าจอไว้จะไม่ได้พลาดโอกาสเด้อนะครับอ่ะนะครับมาเบิ่งชุดยอดนิยมพอลี่นะครับ
ชุดยอดนิยมนี่สามตัวแตกมา
เกือบซุมื้อเนาะ สังเกตมาหลายมื้อแล้ว
แตกมาแล้ว ครับ
สังเกตมาหลายมื้อแล้วเกือบแตกซุมื้อนะครับแต่ว่าจับบ่ได้ซื้อเนาะ พี่น้องอยากซื้อเองก็ไปเบิ่งตัวแดงๆน้อยๆเพิ่นนี่ นะครับแคปหน้าจอหลักไว้ตัดเอาเองเนาะพอลี่เนาะ
ครับผม
เอานะครับมื้อนี้พอลี่ก็ลืมเด่นนะครับสำหรับพิเศษนะครับเนาะปกติ VIP เพิ่นลืมเด้อนะครับ
อ่ะใส่ให้เลยเดี๋ยวนี้นะ ตายลืม
อันใดเด่น
บ่แม่นเป็นน้ำเฒ่าเด้ มันเป็นน้ำฟ้าน้ำฝนไปจังซั่น
นะฟาดเอาคน
ครับ
นะครับเดี๋ยวพอลี่จับตัวเด่นให้เด้อนะครับ ว่าเด่นเพิ่นได้ตัวใดเนาะนะครับก็สิซื้อง่ายบ่แม่นดอกอย่างมีเด่น เพราะว่าเด่นเนี่ยมันเป็น แกนในการซื้อเนาะพอลี่เนาะ
แม่นครับ มันเป็นแนวทางที่เฮาได้มาแล้วตัวหนึงจังซี่
เราสามารถจับไปขัดได้ไปว่างได้ จะเล่นสองตัวสามตัว
หัว แม่นจังซี่
โอ้นะครับ
อ่า
เอาเบิ่งเลขเด่นพอลี่เด้อนะครับ
เบิ่งเด่นเด้อครับบัด
นะครับ เอาก็ดีพอลี่ นะครับ ก็สิมี พิเศษนะครับ จับให้167เด่น1นะครับ จับให้4071 4601นะครับ ส่วนปกติ545เด่น5นะครับจับให้56 51 69 55ส่วน VIP 945เด่น5นะครับจับไป94 25 95 91นะครับก็ประมาณนี้ได้อนะครับใครอยากจับ3ตัวเองนะครับจับตัว สีแดง6ตัวเนาะพอดีเนาะ
ครับครับ
น้อยๆเด้อนะครับ ตัวนี้3ตัวแตกเก็บสมือนะครับแต่ว่าแค่จับบ่ได้ซื่อเนาะ
แค่จับว่าได้ซื่อครับ
พี่น้องสามารถจับเอาเองได้เด้อนะครับมักตัวใด ในชุด6ตัวนี้เนาะพอดีเนาะ
ครับครับ
ขอบคุณพอดีหลายๆนะครับ
ชุดนี้แหละครับมันเข้าดี ออกดีพร้อม
เอามื้อนี้พอลี่มีเสื้อไผ่เนาะ
ครับ
เสื้อไผ่นะครับเป็นชุด
เป็นชุดลาวพัฒนา
ลาว สูตรที่โต
4 ตัวที่เคยเว้ากันไว้ครับ
ครับล่าสุดนี่ไปเข้า ลาว3ตัวเนาะนะครับ
ครับ
คือบ่ได้คัดออกมาจากชุดรวม
ครับ
สิคัดให้เห็นเป็นเห็นจ้าๆเลยมันเนี่ย ว่าที่คัดแบบใดเอามาได้เห็นพี่น้องชงหมันนะเอาพอดีโชว์เลยครับ
มาคิดเบิ่งแล้วชุดนี้คือสิแม่นเป็นชุดของลาวพัฒนาอยู่ดอก
ว่าเอาเดียวนี่แหละเอาเดียวนี่แหละเอาเดียวเลยเอาเดียวนะครับมันต้องเบิ่งไงมันต้องมาสับสน นะครับนี่ชุด ลาวพัฒนานะครับ4ตัวเนาะเขาคักๆเขาแน่ๆก็คือตัวนี้แหละนะครับ พอที่จับไปมา4ตัว2978นะครับ วันนี้พี่น้องสามารถจับไปเองได้ใน4ตัวนี่เนาะพอลี่เนาะ
ครับ
แต่ว่าผู้ใดอยากให้พอลี่จับให้ก็สิมี27 97 98แล้วก็28เนาะไม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
อันนี้สามารถซื้อรับพัฒนาแรกนี่ได้เด้อนะครับ
ค่ะ
กับว่าเนี่ยอาจจะ3ตัวแตกครึ่งหมื่นก้อนก็ได้เนาะ
ค่ะ
ไอ้โชคให้มานำ ลาวพัฒนา4ตัวนะครับเน้นๆนะครับ
ค่ะ
บานนี้อยากรู้ว่าพอลี่มาจะใส่
ครับ
โชว์นะครับ
การเอามานี่คิดว่าตัวนี้มันเป็นของลาวพัฒนาแท้ เพราะซุ่มมาหลายเทื่อแล้วก็เลยเอามาจากชุดของรวมน้อยครับ
นะครับ ครับ มาจากชุดรวมน้อยเนาะ
ครับ
แต่ว่าก็สามารถซื้อได้ทั้งชุดล่างชุดบนเด้อนะครับ
คือว่าเคยบอกเพิ่นเด้เวลาโชว์รวมน้อยยามใดบอกเพิ่นอยู่เรื่อยว่าแถวบนนี่ออกมันก็ออกมาเรื่อยๆประจำอยู่
ครับผม
ล่าสุดมันก็มาออก0701ครับ
ครับผมเนาะ ก็ประมาณนั้นเนาะเอาพอดีช่วยชุดจอเลยครับกงสุด ฝนแห้งแล้วก็สิเฝ้าได้บัด
เนี่ย
เฝ้ายับเฝ้าใหญ่เลย
แห้งเข่าแห้งเข่าแล้ว
นะครับ เดี๋ยวพอดีโชว์ชุดจอเนาะนะครับ ชุดจอมาเลยพอดีชุดจอเลยว่าทุนโชว์ไปแล้วว่าเอาอีกแล้ว
โชว์แล้ว
เอาตัวจอมาเลย
เอาตุ้ม
จอรักสตาร์กับพิเศษ
ลาวสตาร์ครับ
โชว์ทีหนึ่งพ่อนะครับ
ฝนตกหนีฝนแล้ว <laughs> บ่ค่อยเห็น
แคปจอได้นะครับเอาลงเลยพอลี่ครับ รอโดนดอก เอาลงเลยครับ เอาไม้เลยนะครับ แคปหน้าจอนะครับ ไว้แน่ก็บ่เป็นหยังดอก แคปหน้าจอได้ดอก มันเป็นได้เห็นอย่างเนาะ บ่กวนความสามารถของพี่เอฟซีเขาดอก ทำแคปหน้าจอซื้อก็ได้
ครับ
อ่ะ นะครับ เนาะ เห็นว่าไม่ตี
เห็นช่อง
โชคๆ มันๆ เด้อนะครับ สำหรับแนวทางพ่อรี ชุดพิเศษรวมน้อยนะครับ
ตัวนี้แคปไว้แล้วไปขยายเบิ่งอันตัวแดงๆ น้อยๆ เด้อครับ
ครับ เด้อ มีสิสามตัวแตกเนาะพ่อรีเนาะ
ครับ สามตัวแตกอยู่เรื่อย
ครับ โชคๆ มันๆ ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ